อืม นี่หอยนางรม กินทีแรกเหมือนไม่เผ็ดนะกินไปกินมาเผ็ดนะ แต่เผ็ดลึกๆนะน๊อตโตะ นี่หอยนางรม อือหือ ร้อยเดียวให้เยอะมาก ร้อยหรือแปดสิบไม่รู้ อืม
รวมปลาร้านะคะ
อันนี้เป็นแบบปลาร้า
ใช่
รับรองเลยเห็นลูกค้าเยอะๆแบบนี้นะรอกันไม่นานแน่นอน
รอไม่นาน รอไม่นานแน่นอน
รับรองว่าหน้าไม่งอรอไม่นานแน่นอน
รอไม่นานแน่นอน
นี่ผักกูดมาอีกแล้ว
ไม่มี ไม่มีหน้างอแน่นอน ถ้าลูกค้าไม่วีน <laughs> ใส่เลยพลอย
นี่
ฉ่ำๆน้ำยำนี่กินกับขนมจีนกินกับข้าวเหนียวรสมาก
ช่ำ
สุด ผักกูด ผักกูดเนื้อปูแกะอีกแล้ว ที่ร้านไม่ได้มียำอย่างเดียวนะ ตอนนี้จะมีตำเหลาด้วยนี่ข้างหลังใช่
อ๋อมีตำเหลาด้วยใครเป็นมือตำอ่ะ
ตำเหลาน้องค่ะ
อ๋อ
ตำเหลากับยำเนี่ยน้ำน้ำจะไม่เหมือนกันเลยตำคือตำยำคือยำแซ่บไม่เหมือนกัน
อ่าใช่ ส้ม น้ำส้มตำจะออกแบบเหลาๆเนาะ
ใช่แต่ความแซ่บนี่รับประกันเหมือนกันค่ะแซ่บแน่นอน
อืม
อ่ะอันนี้เกี๊ยมก่อนนะ
อืม โอ้ นี่ปูแกะ
ใช่ปูแกะปูมานึ่งสุกแกะค่ะอ่ะ จันทบุรีเขาจะเรียกน้ำพริกเกลือ หรือน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
อืม อ่ะฮะ
จันทบุรีเขาจะเรียกน้ำพริกเกลือน้ำจิ้มซีฟู้ดน่ะ
อ๋อนี่นี่ จะเป็นตัวนี้ด้วย
ใช่พริกเขียวพริกแดงใส่ปลายยำ แล้วก็ปูไข่ค่ะ
นี่โอ้โหนี่
ปูไข่นี่คัดพิเศษนะ
จุกจุก
ถ้าตัวไหนไม่มีไข่เราก็ไม่ขาย
ไข่ดองขายชุดเท่าไหร่
ปูไข่ดองเท่าไหร่นะสามร้อย
สามร้อยบาทแต่รับประกันไข่ทุกตัว
ไข่ทุกตัวแน่นทุกตัว
นี่อ่า สวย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 ๆน่ากินมากน้ำลายแตกแล้ว หนุ่มเมืองชลเริ่มหิวแล้วยำไปลงที่โต๊ะแล้ว
จึ้งๆกันไปเลย
อืมนี่ นี่มาถึงยำน๊อตโตะยำปากบานมาแล้วไม่กินได้ไงนี่เป็นยำผักกูด ผักกูดปูแกะอันนี้ผักกูดปูแกะนะครับ นะแล้วก็เป็นยำ อันนี้อะไรลูก อันนี้เป็นหอยนางรม <laughs> แล้วก็กุ้งแช่น้ำปลาลูกสาวเล่นเล่นก่อนแล้วลูกสาววันนี้มากับลูกสาว นี่เดี๋ยวมาชิมก่อน นะถ้ามาจันทบุรีก็ นี่แหละต้องน๊อตโตะยำปากบานนะ นี่มีผักกูดด้วยของอยากเลยนี่ อืม อ่า อร่อย เดี๋ยวเรามาชิมหอยนางรม หอยนางรมอวบมาก มาจันทบุรีต้องไปกินหอยน๊อตโตะ น๊อตโตะหอยใหญ่หอยอวบ อืม อือหือ ขับรถมาง่วงๆหายง่วงเลยกินยำน๊อตโตะไป ซีซาร์ อือหือ อันนี้อะไรลูก แช่น้ำปลา เหลือพ่อสามตัวนะลูกสาว นี่กุ้งแช่น้ำปลา นี่ตัวใหญ่ อันนี้เป็นน้ำจิ้มอะไรลูกซีฟู้ดเหรอ นี่ อือหือ อร่อยมาก นะที่กินนะชอบเมนูไหนรู้ไหม ชอบทุกเมนูเลย ได้เลยนะรสชาตินะครับ นี่อันนี้ยำผักกูด ขับรถมาบ่นกับลูกสาวอยากกินได้กินจริงๆ นี่คือยำปูแกะ อื้อหือ รสจัดจ้าน แซ่บซีด ไม่รู้จะบรรยายไงต้องมาลองกันเอง คำใหญ่ๆเลยทุกคนนี่ อื้อหือ ขอกระถินหน่อยกระถินอืม อื้อหือ อร่อยบุ้ยมา
เผ็ดหนูเผ็ด
ฮะ
เผ็ด
หนูไม่บอกนะพี่น๊อตโตเผ็ดน้อย
แซ่บแซ่บ
หืม
กลัวไม่แซ่บไง ชอบเผ็ดเผ็ด
อืม อืม ผักกูดบ่นมา อยากกินได้กินจริงๆ ปูชิ้นใหญ่มากทุกคนนี่เห็นปะ ไม่ทราบเห็นปะ อืม อืมหอยนางรม กินทีแรกเหมือนไม่เผ็ดนะกินไปกินมาเผ็ดนะ แต่เผ็ดลึกๆนะน๊อตโตะ
เผ็ด มากินข้าว
นี่หอยนางรม อือหือ ร้อยเดียวให้เยอะมาก ร้อยหรือแปดสิบไม่รู้ อืม นี่ อ่ะโอเคนะครับถ้าใครมาจันทบุรี ฝากอีกหนึ่งร้านเป็นร้านยำน๊อตโตะยำปากบาน นะเปิดทุกวันหยุดทุกวันอังคารกับพุธนะครับนะถ้าใครจะมาก็ แวะมาได้ถ้ามาจันทบุรีถ้ามา ไม่กินยำน๊อตโตะบอกให้เลยมาไม่ถึง นะถ้าชลบุรีก็ต้อง เปิ้ลยำแซ่บเวอร์ถ้าสัตหีบก็ต้องยำปากโม จันทบุรียำใคร ยำน๊อตโตะยำปากบานอ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ